เออ
โกดังอด
จะไม่มีแทงหลังนะมันมีปะวะ ไม่มี
มี
แทงหน้าเดียว
มี
หลุมหายใจไม่ออกหรือว่าอะไรอะ
ลมหายใจไม่ออก
โกดังที่อดควร เฮ้ย basement อยู่
เออ
โรงงานนะ basement อะ
เดินอยู่บ้านม่วง
ว้ายตายแล้วฉันเกิดข้างโทเทมไฟ
แกะเลยเธอ
เดี๋ยวให้มันมาเช็คก่อน
ผีมาพี่
เฮ้ย หนุ่มเกาหลีหนุ่มเกาหลี
พ่อ พ่อหลวงพ่อหลวง
หนุ่มเกาหลีเออ
โอเค
เกาหลีนมเกาหลี
มา
พ่อหลวง
มันมีรูนไหม
เออ
อุ้ยอีดอกทองอุ้ยปลดกำบัง
อี
add-on เขาดี
อีอะอีอะ
โอ้ย add-on เขาดีนะพ่อ add-on แดงมานะ
โอเค
โอ้ยมาทำอะไรแต่งแค่เนี่ย
นี่หันหน้ามาแล้วรอ
อ๋อว่า
โอเคโอเค เอ้ยถูกต้องถูกต้อง
อืม
สวย
ไม่ ไม่เอาคนค้าแฟชั่นไปช่วยได้ไหมว่าไง
คลาสแฟชั่น ใส่ผ้าถุงมา
นี่ไงเขาหันมาทางกูละเออ
พี่โซเล่นตัวอะไรอะ
โชว์เขาปาสองสามดอกแล้วปลดกำบังนะ
ที่แฟชั่นสวยอยู่แล้ว
รีบปั่นออกทุกคน
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
อืมตาหน้าไปเลย
เออ เออเออ พี่นิกกี้เอา perk หาผมหาผมงอกมา
วัดกำบังเลยนะน่ะ
อืม แล้วอีดอกทองเออปลดกำบัง
perk หาผมงอก
เฮ้ยระเบิด
อะไรอะแผนที่แผนที่แดง เออเนี่ยหนูเล่น
อะไรอ่ะ
perk นี้หนูก็ได้แผนที่แดง
ฉันอยู่ตรงเนินนิกกี้ฉันอยู่ตรงเนิน
มันเป็นที่ perk ไง perk มันทำให้หาของยากง่าย
อืม
ของที่ไปทำ
ข้างหลังฉันมีกล่องเธอมาเปิดให้หน่อยดิ
จูกอยู่จูกอยู่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเธอฉันอยู่ในโรงงานอะเครื่องเธอกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อันนี้
อุ้ยเดี๋ยว
50%
เจ็บมากเลยดูเมนไหลเต็มพื้นเลย
อืม
โอ้โห
ฉันมี quest heal ฉันมี quest heal
อาจารย์ เรียนมา
อ้าว
ชุดนิพาน่ารักอ่ะ
ชุดนี้พานากี่มา
อีป้าเจนขาโก่งวะ
GM อวยนิพาไง
พี่แป้งตลกมากเลยนะเนี่ย
อีเจมันคงแบบว่า ไม่ง้อผัวมาแล้วล่ะ หน้าแหกขนาดนั้นนะ
แต่ยูริน่ารักนะ
ไม่ยูริชุดเนี้ยมันไม่แบบต้องการเลยอะ
เฮ้ยมันมาเปลี่ยนเป้าหมาย
อยู่ไหนอ่ะ
ทำแล้วเปลี่ยน
โอ้ยทั้ง
ทำแล้วเปลี่ยน
อยู่ตรงกลางระหว่างเนิน
ฮิวฮิวที
อีดอกทั้งกุญแจแดงกุญแจม่วงบ้าบอ
หาหลุม
พี่กี้อยู่ไหน
อยู่โรงงานอยู่ในโรงงาน
มันไปไหนแล้วไม่รู้
เราขอแล้วมี แต่ทำเป็นสวย
เฮ้ยมันเห็นฉัน
มันไปโรงงานมันไโรงงาน
เดี๋ยวติดปลดกำบังพี่
อ่ะ อ่ะอีอ่ะอู
ยีอะ
อืม
อ้าวพี่กี้
อ๋อพี่ไม่เห็นพี่ไม่รู้
กี้ล่อมาเขาเถอะ
พี่ไม่รู้จริง
เออ ซูคิซูคิจะซูคิ ซูคิรักคือ
F กด F หน่อย
นิกกี้มาเปิดกล่องตรง
กด
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันเปิดให้
นี้ให้หน่อย
ขอบคุณนะคะเมเก็ตมาเดซัมเวย์
<chuckles>
เอาสิอุ้ยโนวันไม่แล้ว
ใช่มันติดโนวัน
ไม่ใช่อีดอกนี่ก็ตื่นตัว
ต้องต้อง
ต้องแสงดาราต้องแสงดารา
ต้องแข่งดาราต้องแข่งดารา
เออ
อ๋อ
อุ้ยแผ่นที่แดงอีกแล้วต้องแข่งดารามันจะอยู่ไม่นานหรอก
นึกว่าโนวัน เออเดี๋ยวเราต้องแต่งดานมา
โอ้ยเขาเห็นภูมิงั้นน่ะ
พอมาเอาไป
เฮ้ยแผ่นที่แดงสองสาม
เขาเห็นภูมิ
อะไรวะ
กูงงบ้าบอ
อันเลยอ่ะ โคตรเยอะเลย
จะมาสู้กับผีสองแสงไม่ได้หรอกนะบอกเลย โหมันเอาหนูมันเอาไม่โดนเอาเขาฟังไม่โดนเลยเป็นเลย
พอมีบอลโล่ป่ะ
มี
พอถือแผ่นที่แดงไว้เนาะเราจะได้ไอ้นี่เราจะได้แต้มเลือดด้วย
กูอย่าง
โอเค
กูอย่างรู้ทุกอย่างบนโลก
ว่าตาก็ไม่โดนวุ้ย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 
แต้มแต้ม
มันกลับมามันกลับมามัน
พี่โบ
อ่ะเอากูตามอีกเออ
กลับมา
number one เนาะ
พี่จะบังไว้
พี่ปอดิพี่ปอติดโนวันนะ
เออ
อุ้ยมันอะไรนะอะไรนะเคป๊อป sniper ป่ะ
โอเคป๊อปสไนเปอร์
เออ กินมาบูบู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เล่นกันต่อก็ได้นะเดี๋ยวไปเล่นกับพี่อีกดิ
ตามไม่หยุดเลย
ไม่ไม่จะไปแล้วต้องเข้านอนละ
เปิดไม่แฟชั่นมาแล้วจ้ะ
ฮะ
เฮ้ยคำศัพท์ขับกล่อมสาว
อุ้ยอะไร ช่วยด้วยซูคิ
สวยตา
ว่ายติดติดติด เออ ค่ะ กีช่วยด้วย
สวย ตา
ช่วยด้วย
ว้าว ว้าวมันเอากูเลย
วิ่ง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 
เอากู
โอ้
ตาตาอุ้ยหน้า
เอา ล้ม <laughs> อีโจแกล้ง
โอ้ยโจ บล็อกแม่งเลยแล้วกันนะ
<laughs>
เออกูบล็อกจริงพี่โจ เออโชว์โง่ไปเลยนะ
ล้มกันละเนระนาดเลย
เดี๋ยวให้มันอุ้มสักคนก่อน
อุ้มอุ้มอุ้มภูมิอุ้มภูมิ
โอ้ยอยาอยา
อุ้ม โอ้
ชอบชื่อ perk นี้จังเลยอ่ะ
เฮ้ยมันตาม sniper
<laughs>
มันเนียนยิงปืนแล้ว sniper ผม น่ากลัวมากนะ
ปออุ้มแล้วปออยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ย
อยู่นี่อยู่นี่
ปอดึงโซนะฉันไม่มีบอลโล่ฉันเข้าไปปั่น
โอ้ย
ไม่ไม่เอออันนี้โชว์ใช่ปะ
โห
อืม
ตาช
อู้
มาโบหน่อยมาโบหน่อย
โอ้ย
อุ้ยซูคิดไม่บาย
เนี่ยค่ะแฟชั่นก็แต่งกันอย่างนี้เนาะ
ทุกคนมาเอากุญแจในโรงงานไว้มาถือกุญแจเข้ามาในโรงงานมา
เออ
เออตันหน้าไปเลย ต้องมงไม้อะไรไม่รู้จัก กี้ช่วยด้วย
โอเคมันทุบประตูอยู่มันทุบประตูอยู่
อุ้ยเอาจริงๆแล้วสี่สาวคือแบบสามารถลุมโทรมพี่ได้เหรอเนี่ย
แล้วเธอแล้วเธอไม่หิวไว้พี่
<laughs> พี่เด้อ
ผีมันโกรธแค้นอะไรก่อน
เออเราไปลุมโทรมพี่กันไหม เจนนี่ปาหนักเอาเถอะ
นี่มาปั่นเครื่องเนินมาปั่นเครื่องเนิน
ไม่หลงไม่หลงไม่หลง
เออมาดิมาดิตัวเนี้ยแหละ
ไม่หลงไม่หลงพี่ละ
อือ
นิกกี้ตรงนี้ยังมีอีกกล่องหนึ่ง
โอ้ย พี่อยู่ไกลนะพี่ปอ
ปออย่าลืมมาถือกุญแจในโรงงานนะ
โอเคโอเค
โรงงานมีใต้ดิน ตรงเครื่องสิทธิ์เหรอเธอมีกล่อง
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โชว์จะขิดแล้ว
กระโดดเอื้อ
ตรงเครื่องเสร็จมีกล่อง
เออ
บล็อกให้นางหน่อย
อยู่ไหนอยู่ตรงไหนโอเค
ไกลจัง
เออมันบอก
ไม่ทันแล้วนางขิดแล้ว
ได้เวลาชักปลั๊กมินิจัง
พูดไม่ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวหลุดนะ
มันไม่วาง
กี่สองแสน
มันไม่ยอมวาง
อีดอกแผนที่แดง 88อัน
โอ้ยเราค่อยไปจัดการ ให้คนที่ชอบแกล้งตายห่าไปก่อนเลย เรามันถอยก่อนมันถอยก่อนอุ้ย
อะไร
ปอหาท่อ
มันเดินก่อน
ปอหาท่อปอหาท่อดิ
โอ้โห มาเอาหนูมาเอาหนู
มันจะเห็นท่อเหรอมันไม่มี add-on
นี่อีป๊อปมึงจะมาเอากูมาได้ในอีป๊อป
ไม่รู้มันจะเปิดเผยหรือเปล่าเธอมีแผนที่แดงปะ
มี
โอ้ย
<laughs> แฟชั่นเกรดศูนย์กำลังสู่ขีด
ไม่ฉันยอมตายฉันเป็นโง่นะฉันบอกเลย
ปอไม่ต้องปั่นนะปอวิ่งหา
เอาโลก
ใช่ผิวผม
ท่อเลย
โลก
เก่งมากเลย
ปอหาอยู่ปอหาอยู่
อ้าว เวรละมึงที่โลกอ้าวโง่โง่โอ้เจอละ
ตอนเล่น add-on แดงไม่เห็นจะแบบเก่งเลยนะเก่ง
อืม
add-on แดงแค่นั้นแหละ
อุ้ย
ทีเดียวตายเลยใช่ไหม
อ๋อ อืม
พ่ออยู่ไหนเนี่ย
ส่ง
ไอ้ภูมิแล้ว ภูมิสู่คิดเนาะเออ
ถ้ากรเห็นฉัน
ผีไล่เธอเหรอ
ไปอยู่ ไปแล้วไปแล้วกลับไปแล้ว วิ่งตามผีอยู่
หาท่ออยู่
เออพี่ปอเป็นเพราะว่าฮอปเกิล
เธอเทรดเหรอ
โอเค
เจนนี่บ้านมาช่วยแล้ว
เอามันไม่ตีพี่ด้วยว่ะ
ขอผี ต้องขอผีแต่งงานถึงผีจะปล่อย ผีบอก
พอเจอท่อแล้ว
อยู่ไหน
อยู่ตรงกระท่อมตรงกลางแมป
กระท่อมกลางแมป
ไม่ไหวแล้ว
ไปหยิบกุญแจมาไปหยิบกุญแจมามันไล่ฉันอยู่
น้องภูมิไปหยิบกุญแจมา
ฮะใช่กุญแจ
ภูมิวิ่งเข้าไปในโรงงานในโรงงานในโรงงาน
โอเคโอเคโอเค
วิ่งเข้าไปในโรงงาน
ตอนนี้หน้าจอมืดมากเลยอ่ะ
มาหาพี่มาหาพี่ในโรงงานเร็ว พี่โดนปลดกำบังแล้ว
เธอไปย่อตรงท่อให้ดูหน่อย
ไอ้ภูมิอยู่ไหนวะ ภูมิกุญแจในกล่องในกล่องในกล่อง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เออไอละอันละอันโอเคโอเค
ท่ออยู่ตรงไหนนะ
นี่นี่นี่เธอตามฉัน นี่ภูมิมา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 
ภูมิมานี่เร็วภูมิ
ไหนไหนไหน
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมา นี่นี่นี่ภูมิเปิดภูมิเปิดภูมิเปิดนั่นน่ะเปิด
เร็ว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 
พอลง
กระโดด
เออนัมเบอร์วัน
เกือบไม่ทัน
<laughs>